สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มเซ็ตนะครับ จะลงต่อหรือพักแค่นี้นะครับ นอกจากเซตแล้วเราจะมาดู sector ด้วยนะครับว่า sector ไหนน่าสนใจนะครับ sector ไหนน่าสนใจนะครับ ก็ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ยับนะครับ <laughs> โอ้ลงยับเลยนะครับ หลายๆคนนะ ก็อืม น่าจะโดนกันไม่ใช่น้อยนะครับ คือแบบโอ้โห ลงมาอย่างนี้เที่ยวสงกรานต์ไม่สนุกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าทิศทางของเขาเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็มาดูกันที่เซตนะครับ โอเค อันนี้คือใน time frame day เซตก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ เออ นะครับ ยังสบายใจได้นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาจาก หนึ่งพัน ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ ขึ้นมาทำจุดสูงสุดของรอบคือเท่าไหร่ คือตรงนี้เอง หนึ่งพันหกร้อยหกจุดสี่หนึ่ง นะครับ คำถามคือขึ้นมาเท่าไหร่ครับ ขึ้นมาเท่าไหร่ จากตรงนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ ก็ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นเก้าหนึ่งสี่ ถูกไหม เก้าหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าย่อเขาจะย่อประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หารสามเข้าไปนะครับ เก้าหนึ่งสี่ หารสามได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ก็หนึ่ง ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดอะ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับ นั่นหมายความว่าจากจุดสูงสุดคือ หนึ่งร้อยหกสิบหก ลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดก็จะเป็น เอ้ย หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันหกร้อย ลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็นเหลือได้หกด้วยแปด สี่ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หนึ่งสี่แปดหก ประมาณนี้นะครับ หนึ่งสี่แปดหก นะ อันนี้คือจากการคำนวณคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหก นะครับ ถ้าเขาย่อ เขาจะย่อ หนึ่งในสาม เป็นอย่างน้อยนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ หนึ่งในสาม เป็นอย่างน้อยคือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดก็เอา หนึ่งพันหกร้อยหก ตั้งลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ก็ประมาณนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ อันนี้คือจากที่ estimate คร่าวๆนะครับ อืม estimate คร่าวๆนะ แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าทางกราฟเทคนิคแล้วเนี่ย มันจะยังไงนะครับ ก็เราก็จะดูตั้งแต่มันมา week มา day เนาะ อ่าเดี๋ยวเออลืมไปนะครับ ปิดเน็ต <laughs> เออ ปิดเน็ตนะครับ ปึ๊บ จุดสูงสุดของมันคือตรงนี้ ก็ตีแนวรับแนวต้านไปก่อน โอเค ล่วงสุด ล่วงสุดต่ำสุดของที่ผ่านมาคือตรงนี้นะ อืม อ่าที่วีคนะครับ วีคมีแนวรับอยู่ที่ตรงนี้ อ่ะ ใกล้เคียงกับแนวที่เราตีไหม ใกล้เคียงเนาะ โอเค อืม มีแนวต้านอีกตรงไหน ดี โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อืมเรา estimate ว่าขาขึ้นจบยัง เราก็มาเช็คนะครับ ขาขึ้นจบหรือยัง รอบ อืม ใกล้เคียงชน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ก็สมมติว่า estimate ว่าขาขึ้นจบแล้วนะครับ ขาขึ้นจบแล้ว เราก็มาดูว่าเขาจะย่อได้เท่าไหร่ย่อได้เท่าไหร่คือตรงนี้ ปกติการย่อนะครับ จะลงไปที่ พึ่ง ยี่สิบสามจุดหก หรือ สามสิบแปดจุดสอง ที่ลงแบบปานีนะครับ ลงแบบปลานีนิดหนึ่ง นะ ลงแบบปานีนิดหนึ่งก็ เรายังอย่าพึ่งให้มันลงเยอะเลยแล้วกันเนาะ อย่าพึ่งให้มันลงเยอะ นะครับ ก็เบื้องต้นก็คือมันก็ย่อนั่นแหละ ย่อลงมาอาจจะลงมาแถวแถว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก่อนนะครับ แบบนี้ เราเด้ง เด้งทำออทำหายนะ อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เซตก็คือ เซตใน time frame day เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่ามีโอกาสย่อลงมาที่แนวรับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นสี ให้มันอ่านง่ายหน่อยนิดนึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ มากกว่าขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อยหก นะ นั่นหมายความว่ามีโอกาสย่อลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด ถ้า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด รับไม่อยู่นะครับ แนวที่สองที่เขาจะลงมาคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แต่ว่าถ้า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รับไม่อยู่ก็จะมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าลงมาตรงนี้หลับตาซื้อไปก่อน นะ หลับตาซื้อไปก่อนนะครับ หลับตาซื้อหุ้นเลยนะ ถ้าลงมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เซ็ตยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าเขาเนื่องจากว่าเขาขึ้นมาเยอะจัดนะครับ ขึ้นมาเยอะจัดเขาก็ต้องมีการพักตัวบ้างนะ ซึ่งพักตัวก็จะลงมาแถวๆบริเวณ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ หรือว่ามันตัวนี้มันก็จะมีแนว แนว เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ก็เป็นแนวรับเหมือนกันนะ เพราะว่ามีคนติดแถวนี้นะครับ อืม โอเค สามารถสรุปได้ว่าเซ็ตเป็นแนวโน้มขาขึ้นมีโอกาสย่อลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด มากกว่าขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อยหก นะครับ ในช่วงนี้นะ ก็หวังว่าถ้าลงมาแถว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วมันรับอยู่นะครับ รับอยู่เข้าไปต่อ ซึ่งไปต่อมีโอกาสไปที่ไหนก็นู่นเลย หนึ่งพันหกร้อยหก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเลขกลมๆนะ โอเค แล้วคราวนี้เรามาดูว่า sector ไหนน่าลงทุนนะครับ sector ไหนน่าลงทุน อืม รอกราฟนิดหนึ่ง sector ไหนน่าลงทุน อืม อันนี้ยาวไปนะ ดูใน time frame week แล้วกันนะ ในปี เอาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ เริ่มจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตัวไหนน่าลงทุนจึง จากต้นปีเป็นต้นมานะ sector ที่น่าลงทุนนะครับ คือ sector paper sector steel แล้วก็ steel แล้วก็ sector ที่เป็นการเกษตรนะครับ คือฉีกเพื่อนเลยนะ ฉีกเพื่อนหนีแบบเยอะมากนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆนักลงทุนก็ไปทำการบ้านต่อละกันว่าเราจะเลือกหุ้น ควรเลือกหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Paper Steel แล้วก็เกษตรนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ จาก Money Better สวัสดีครับ